สวัสดีจ้า พบกับช่องอ้อน ชาแนล มื้อนี้อ้อนก็จะพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดมะขามแช่อิ่ม จะเป็นจั่งใดไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดพร้อมกันเลยจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง มะขามสดๆจากสวนล่ะจ้านี่ ได้มะขามมาแล้วจ้าพี่น้อง อ้อนก็จะไปตัดกวนของเขาออกแบบนี้ก่อนเนาะจ้ะ เพื่อที่เวลาเราต้มเนาะจ้ะ จะได้ลงหม้อง่าย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่บ่อยากต้มบ่อยากลวกแบบอ้อนเนาะจ้ะ ก็สามารถปอกสดๆได้เลยเนาะจ้ะ อ้อนเลือกวิธีต้มเพื่อเป็นการประหยัดเวลาจ้ะพี่น้อง ต่อไปก็เอามะขามไปลวกเลยจ้ะ ให้น้ำเดือดๆ อ้อนใช้เวลาลวก 1 นาที 30 วิจ้ะ หลังจากอ้อนลวกมะขามแล้วเนาะจ้ะ อ้อนก็จะนำมะขามไปน็อกน้ำเย็นก่อนจ้า ต่อไปจ้ะพี่น้อง เราก็เอามะขามไปน็อกน้ำเย็นจ้ะ อ้อนใช้เวลาในการน็อกน้ำเย็นประมาณ 10 นาที แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมีเวลาเนาะจ้ะ เอาไว้ถึง 20 นาที 30 นาทีก็ได้เนาะจ้ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ละท่านเนาะจ้ะ น็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วไปปอกมะขามพร้อมกันเลยจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง มะขามที่อ้อนได้เนาะจ้ะ ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่บ่อยากให้มะขามเนื้อเละเกินไปเนาะจ้ะ ก็อย่าลวกโดนพี่น้อง อ้อนใช้เวลาแค่ 1 นาทีกับอีก 30 วิเนาะจ้ะ ในการลวกหนึ่งครั้ง ถ้าเราลวกโดนพี่น้อง เนื้อมะขามของเราก็จะเละก็จะเปื่อยเนาะจ้ะ ก็จะบ่น่ากิน แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเวลาปอกแบบสดๆเลยก็ดีจ้า ที่อ้อนเลือกวิธีการลวกมะขามเนาะจ้ะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของเราจ้ะพี่น้อง แล้วก็สามารถปอกเปลือกได้ง่ายนำเด้อจ้า ตอนนี้เนาะจ้ะ อ้อนก็ได้ปอกเปลือกมะขามแล้วแล้วเนาะจ้ะ ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ต่อไปจ้ะพี่น้อง สิ่งที่ต้องมีเนาะจ้ะ ก็คือปูนขาวที่ผู้เฒ่าใช้เคี้ยวหมากแบบนี้ล่ะจ้ะ เอาไปละลายในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะ แล้วหลังจากนั้นอ้อนก็จะนำมะขามลงไปแช่เนาะจ้ะ เป็นหยังคือต้องแช่พี่น้อง เพื่อที่ว่าจะให้มะขามของเรามีความกรอบขึ้นเนาะจ้ะ ของอ้อนใช้เวลาแช่อยู่ 1 คืนเนาะจ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกเนาะจ้ะ ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงก็ได้เนาะ หลังจากเราละลายน้ำปูนใสแล้วเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็เทน้ำปูนลงไปในมะขามของเราเลยจ้า แล้วก็พักทิ้งไว้ ของอ้อนใช้เวลาอย่าง 1 คืนอย่างที่บอกท่านผู้ชมเนาะจ้ะ มะขามของเราก็จะมีความกรอบและน่ากินขึ้นจ้า ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เนื้อมะขามก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ เด้งๆกรอบๆเนาะจ้ะ อ้อนก็จะนำมะขามของเรานี่จ้ะ ไปเทน้ำออกจากน้ำปูนขาวแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าให้เขาสะอาดก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะนำไปดองแล้วก็แช่อิ่มจ้า การล้างมะขามบ่มีสูตรตายตัวเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ท่านผู้ชมคิดว่าล้างให้เขาสะอาดเนาะจ้ะ เอาที่ผู้ชมคิดว่ามองแล้วดูสะอาดสะอ้านนั่นล่ะจ้ะ น่ากินนั่นล่ะจ้ะ ก็คือผ่านเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต่อไปพี่น้องก็นำลงปุกจั่งซี้ล่ะจ้ะ ท่านผู้ชมท่านใดมีภาชนะอื่นก็สามารถใส่ได้เด้อจ้ะ ของอ้อนก็เตรียมกระปุกไว้แบบนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็เรียงลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นจ้ะพี่น้องก็นำน้ำเปล่านี่ล่ะจ้ะ มาต้มให้เดือดก่อนเนาะจ้ะ ให้น้ำเขาสุก แล้วเราก็จะเติมเกลือลงไป 4 ถึง 5 ทัพพีเนาะจ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่ปริมาณน้ำและมะขามของท่านผู้ชมแต่ละท่านเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเกลือของเราจะละลายดีเนาะจ้ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เขาเย็น ก่อนที่จะนำเขาลงไปเทลงในกระปุกดองมะขามของเราเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่อ้อนพักทิ้งไว้ให้น้ำเกลือของเราเย็นเนาะจ้ะ อ้อนก็จะไปเทลงปุกแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มักมะขามแช่อิ่มที่มีความเปรี้ยวอมหวานเนาะจ้ะ ก็ดองน้ำเกลือแค่คืนเดียวพอเนาะจ้ะ แต่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มักรสชาติของมะขามแช่อิ่มที่มีความหวานเลยเนาะจ้ะ ก็ใช้เวลา 2 ถึง 3 คืนเนาะจ้ะ ของอ้อนก็ใช้เวลาดองน้ำเกลืออยู่ประมาณ 3 คืนจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนการดองเกลือก็เนี่ยจ้ะ ปิดฝาไว้เลยจ้ะ ทิ้งไว้ 2 ถึง 3 คืนจ้า หลังจากที่อ้อนดองน้ำเกลือได้ 3 คืนแล้วเนาะจ้ะ อ้อนก็จะไปรินน้ำเกลือออกเนาะจ้ะ แล้วไปเฮ็ดขั้นตอนการเฮ็ดน้ำเชื่อมเพื่อที่จะมาทำแช่อิ่มกันเลยจ้า เอาน้ำเปล่าเนาะจ้ะ มาต้มให้เขาสุกเนาะจ้ะ ให้หม้อเดือดเนาะจ้ะ อ้อนก็เติมน้ำตาลลงไป แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะจ้ะ ของอ้อนก็ใส่น้ำตาล 1 กิโลกรัมเนาะจ้ะ ของอ้อนเลือกเป็นน้ำตาลทรายแดง บ่มีสูตรตายตัวเด้อจ้ะพี่น้อง ในการต้มน้ำเชื่อมของเรานี่เนาะจ้ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะใส่น้ำตาลปริมาณ 2 ถึง 3 โลเนาะจ้ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะจ้ะ ก็สังเกตปริมาณของมะขามของเราก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็ซิมเบิ่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คันคิดว่าหวานพอดีแล้วก็บ่ต้องเติมน้ำตาลอีกเนาะจ้ะ ของอ้อนก็ใช้อย่างที่บอกจ้ะ อ้อนใส่แค่โลเดียวเนาะจ้ะ หลังจากนี้ก็คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ทิ้งไว้ให้น้ำเชื่อมของเราเย็นเนาะจ้ะ แล้วเราค่อยไปเทลงปุกเพื่อที่จะเฮ็ดมะขามแช่อิ่มให้มีรสหวานกันจ้า ตอนนี้เนาะจ้ะ น้ำเชื่อมของอ้อนก็เย็นได้ที่แล้วจ้ะ นำไปเทลงปุกพร้อมๆกันเลยจ้า นี่นะจ้าพี่น้อง เทลงไปในกระปุกเลยจ้ะ ให้น้ำเชื่อมของเราท่วมมะขามเนาะจ้ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3 คืนจ้ะพี่น้อง ซิมได้เลยจ้ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มักรสชาติเปรี้ยวอมหวานก็ 2 คืนพอเนาะจ้ะ สำหรับท่านผู้ชมที่มักรสชาติหวานนำเลยเนาะจ้ะ ก็ให้แช่ทิ้งไว้ประมาณ 3 คืนจ้ะ แล้วก็เอาออกมากินได้เลยจ้า นี่นะจ้าพี่น้อง หน้าตามะขามแช่อิ่มของเราเนาะจ้ะ อันนี้อ้อนทดลองใช้เวลา 2 คืนเนาะจ้ะ ในการแช่อิ่มเนาะจ้ะ ก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานเนาะจ้ะ ภาพต่อมาเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้อ้อนใช้เวลาในการแช่อิ่ม 3 คืนเนาะจ้ะ รสชาติของเขาก็จะหวานกลมกล่อมพอดีเนาะจ้ะ แค่นี้เราก็มีมะขามแช่อิ่มไว้กินกันแล้วจ้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลก์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อ้อนได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปนำแหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่ EP หน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า